ทุกคนคือหอมมากเลยเนี่ยตาขับรถผ่านมาทางนี้แล้วก็มันมีหมูพวงเนี่ยทุกคนน่ากินมากแล้วก็กินที่ร้านเลยนะสั่งส้มตำปูปลาร้าด้วยเมื่อกี้นะคะนี่พวงละ20ทุกคนค่ะใหญ่ๆเลยนะ หอมมากเลยตอนนี้ค่ะหอมมากค่ะเดี๋ยวเราจะทากินกันเลยนะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่หมูพวงพวงใหญ่ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวตาชีกินให้เลยเลยนะ อ๋อเธอแบบนี้เลยนะ จุ่มน้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มปลาร้าน้ำจิ้มแจ่วพออ้ำ นี่ทุกคน นุ่มมาก ว่าดีอ่ะ ชิมส้มตำนะ เดี๋ยวเราบอกพิกัดนะทุกคน เพื่อใครอยากกิน ฮอกฮอกฮอก ร่อย ถ้ากินอยากนะหมูพวงแบบนี้นะพอนะ
อืมครับ
อยู่ไกลๆเลยทุกคนค่ะในกรุงเทพนะคะ นี่ นิ่มละมุน เดี๋ยวฉันจะให้ตากลองชิม เอาตากลอง
อ๋อ
ร่อยไหม ร่อยมากเธอ ส้มตำก็ร่อยมาก เธอดูอ่ะ นี่ โห ขออนุญาตใส่มือ ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะใครอยากมากินหน้าร่อยๆเลย ประเสริฐมนูกิจใช่ไหมพ่ออาม
ครับผม
ซอย33อยู่กลางซอยนะคะขายทุกวันไหมคะพี่ ขายทุกวันค่ะทุกคนค่ะถ้าขับมาจากตรงทางนู้นใช่ไหมอามมันจะอยู่ซ้ายมือเนาะ
ขวามือครับ
ขวามือหรือซ้ายมือ <laughs> ไม่รู้ทุกคนดูตามริมทางนะมันจะอยู่กลางๆเลยกลางๆซอยอร่อยจริงทุกคนส้มตำก็แซ่บแล้วก็หมูพวงเนี่ยก็คือแบบเลิศมากนะคะ
<chuckles> ขวามือครับปากซอย
มากินกันได้นะทุกคนนะ ร่อยอย่างแรงเลยอ่ะ บอกพิกัดแล้วนะถ้าใครแหลกคลิปนี้จบก็คือจะรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนโอเคไหม ร่อย บอกต่อเลยส้มตำโคตรนัว เดี๋ยวเราสั่งไปให้แม่กัน แดงออกนะ มา เกลียง โอ้ย เด็ด ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พามากินส้มตำปูปลาร้ากับหมูพวงแซ่บๆเลยค่ะ นี่ เจอกันใหม่นะคะ